ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เราจะมาอยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะฮะ ไปเราไปดูกิจกรรมฮาโลวีนกันนะฮะ นี่ ได้เติมไป329กับ19 บาทเนาะที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามันเปิดเป็นยังไงบ้างนะฮะ ต้องยอมเสียตังค์หน่อยเนาะ สำหรับผมนะคนอื่นอาจจะใช้เป็น ที่หานะฮะ ก็คือจะมีเห็นไหมจะเขียนว่า 19/100 คือหาไปละ19 อัน นะฮะ เหลืออีก 81 อัน นะฮะ ที่ต้องให้หาเพิ่ม หาได้จากไหนบ้างก็เข้าไปดูเลยฮะ ร้านเพชร ร้านแพ็กสันรถตัว เป็นทางต้นหลวงโรงเรียนฝึกฝน ป่าสนธยา ป่าลาวิญญาป่าอิงโต อันนี้อะไรต้นหลวยากเย็นนะเนาะสำรวจรังอสูรนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำ quest สักครู่นะฮะ ลืมไปว่า มันไม่ได้ทำ quest ทำไปก่อนละกัน
别挡在沧海无边无际，不如我带你去转转。
อันนี้ได้ไหม ขออนุญาตดูนะฮะ ไม่ได้เนาะ ผมอาจจะเอาอันนี้มาเอาไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูก่อน กิจกรรมอย่างนี้น่ากดใบคูณมากเลย เฮ้ย มันฉลาดอะเนี่ย ไม่ยอมมาเมื่อวันอาทิตย์ มันหรือวัน หรือเมื่อวานก็ได้เนาะ กิจกรรมพวกนี้มันฉลาดอะเนี่ย หลอกมาวันนี้เนี่ย จีนมันฉลาดเลย เอาวุ่นวายดีไหมเนี่ย วุ่นวายดีไหม อย่าได้วุ่นวายเนาะ มีบ้างเนี่ยวุ่นวาย ว้าย วุ่นจริงๆอันนี้ 6 อ๋อ อันนี้มีสิทธิ์ได้ตั้ง6ใบเลยเหรอ แสดงว่าอันนี้โอกาสได้เยอะกว่าสิ เขาบอกมีโอกาสนะ โอกาส มันเป็นแค่โอกาสได้เฉยๆนะ ข้อเราถัดไปเลยฮะ เพื่อไม่เสียเวลา ได้2เลยเว้ย เมื่อกี้ไม่น่าไปกดเล่นไอ้นั่นเลยอ่ะ 4รอบ น่าจะลองผ่านด่านอีกสักหน่อยหนึ่ง ผลการจากการทดลองไอ้สองอันเนี้ยน่าจะได้ชัวร์1 ถึง 2ใบเนาะ อันเนี้ย อันนี้2ใบเลยเหรอเอ้ย1 ถึง 2ใบแหละ ทดลองไปเรื่อยๆเนาะอันนี้อะไรอันนี้ปีกไม่เอาละ ควบคุมเอา
流转吧，七宝光华。
อือหือได้ทีละสองเลยเหรอ เนี่ยบอกมีโอกาส drop บัตรสุ่ม ทีนี้ต้องกี่ไส้กรอกละ
七宝，聚力。
ด่านที่ใช้ไส้กรอกเยอะๆสไตล์ไม่ได้เยอะๆก็มีโอกาสได้บัตรสุ่มเยอะอย่างนี้เหรอต่อรอบ จะเอา วงแหวนอันเนี้ย เฉลี่ย9ต่อใบไอ้ด่านอันเนี้ยนะ อันนี้เอาอยากได้อะแต่ว่า นี่ก็อยากได้เหมือนกันอะไรที่ นี่ละกันนะ ไม่ค่อยสนใจเรื่อง
七宝真言，
PVP แล้วตอนนี้
必胜！
กิจกรรมมันได้ของเยอะ
不需要技巧。
โอ้ยรอดตายได้ไง
起风！
อ้ายไม่ได้50,000เนี่ยเอ้ยเก้าป่ะเอออันนี้ก็ยังดีนะได้90,000เห็นเพลงมีงูมาต้องเต้นละตืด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  ไอ้บ้า
七宝，
มุกเก่าละอันนี้
聚力。
เจ็บคอไม่ค่อยสบายนะ โหแปดไปเหรอ เดี๋ยวเราไปดูนี้กันก่อนดีกว่า เอาวงแหวนแล้วกันเนาะ ว่าจะไปเอาไอ้นี่ไอ้ท้าทายหลับง่ายยากให้เอาเยอะๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอาอันนี้ก่อนก็ได้ จะไปดูว่าเหลือขาด
流转吧，
น่าจะไม่ถึง 100อ่ะตอนเนี้ย
七宝光华。
โอ้โห อ๋อ49ขาดอีก51นะฮะ โห drop ยากอยู่เนี่ย เฮ้ยกระโหลก
我
信徒们的祈祷，我都感知得到。
别挡在我面前，除非你想变成焦炭。
อันนี้ก็คือเติบโตไวเนาะ เอาอัพได้แล้วนี่หว่า เฮ้ยอัพได้ไงวะ
我将是你最锋利的刀刃。
อัพหมดเลยทีเนี้ย ปีกค่าไหน
我自地狱而来，归途却是人间。
เยี่ยมเยี่ยม
别挡在我！
在下蛇龙，请指教。
อันนี้สาย PVP นะ ถ้าสาย อีกสายหนึ่งจะเป็นสายคีแดม
需要我的帮助？
闪开闪开！
มีต้องอัพเยอะๆเลยวะอย่างนี้เดี๋ยว
小爷要一飞冲天了！
ไอ้จิ๊บ อีกเลเวลหนึ่ง
需要我的帮助吗？
ไม่เอาละอันนี้
信徒们的祈祷，我都感知得到。
เอากดไปแล้วกัน8อันนี้ไม่เอา
能来。
เราลงหมดแล้วเนาะ อุ้ยน่าจะลงผ่านอันนี้ก่อน36น่าจะพอไหวอยู่มั้ง ไปเราไปเต้นเพลงที่มีงูมา
流转吧，七宝光华。
迎击神龙的狂击。
นี่ใครได้นี่มานี่ดีมากเลยเนี่ย ไอ กระถางเนี่ย เพื่อนๆเอากระถางให้ได้นะอย่างน้อยก็สัก กระถางทองเนาะ
七宝，蓄力。
เอาไปอัพเป็นกระถางทองก็ได้
没有逃跑的资格了。
หรือจะเอาเป็นกระถางแดงก็ได้เนาะ ดองมา เอามาเล่นในกิจกรรมให้ได้ โตไหว โหเป็นพัน
扭转吧，
ไส้กรอกเลยวะเนี่ยยัง
七宝风华。
迎接神族的狂气。
ไม่ถึง 100นะท่านผู้ชม อ๋อไม่คุ้มเลย ไอ้ด่านอันเนี้ยใคร เซิร์ฟใหม่ๆอ่ะ ค่อยๆคนที่ดองไว้เอามาเล่นผ่านด่าน <coughs> ผมเล่นไปแล้วกิจกรรมก่อน จะได้เยอะอันนี้ ไข่30 ครั้งนะฮะ ไปเปิดเลยละกัน หนึ่งสอง สาม ปรับเขาให้ <coughs> โหเกลือไปแล้วหนึ่งดอกนะฮะ หนึ่งสองสาม โอ้โอ้ยเยี่ยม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  แก่นวิญญาณ ได้แก่นวิญญาณละ ไป โอ้ย เกลือ โอ้ยโอเคโอเค อยากได้นี่พอดีอ่ะหนึ่งสองสาม ว้าวสุ่ม หนึ่งสองสาม เอ้ย skin มาว่ะ การันตีหรือเปล่า ไม่รู้ว่ะ อ๋อไม่การันตีนะฮะหนึ่งสองสาม เราไปเปิด skin กันก่อนดีกว่า
今晚将是暗夜者的狂欢。
น่ารักน่ารักหนึ่งสองสาม
汉帝晴。
โอ้โหยังดีได้ถังห้าวไม่ได้ตัวอื่นนะ อัพดาวพอดีเลย
汉帝晴天，霸绝天下。
เอามาสักตัวนึงดิจะได้เป็นดาวแดง โอ้ยไม่สบายขออภัยครับ แต่ดูเสี่ยวเย่หน่อยนะ ทำไว้หรือเปล่าเนี่ย ไว้เสี่ยวเย่ไม่ได้ทำใส่ใยไว้ เอาทำไว้ดิ โอ้เนี่ยแวมไพร์ป่ะ เฮ้ย เอากันแล้วกูวันแรกแกกูตีห้านะตีห้า ใช้ได้นะฮะ โอ้ยยังไม่ได้ปรับอันนี้เลย นี่อย่างนี้ มีแดงๆด้วย ฟ้าสวยเขี้ยวดูเนี่ย เขาเรียกกงจักรเหรอสวยมากเลยนะฮะ <coughs> ไปต่อ หนึ่งสองสาม 50,000 ปีอะหนึ่งสองสาม50,000 ปีอะหนึ่งสองสาม ได้อะไรมาอ่ะเอาอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ว้ายดอกไม้อันนี้คือผมเป็นเทพดอกไม้เนี่ย อันนี้คือมีโอกาสได้ใช่ไหม ในแต่ละรอบเนาะ เกลือแดกนะฮะ กดให้หมดเลยแล้วกันมา อุ้ยเกือบได้เดี๋ยว ผลึกก็มีมันไม่ใช้ผลึก โอ้โหเนี่ย อันเนี้ย300เพชรก็เอา เฮ้ย quest คิวผ่านแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยยังไม่ active อีกเหรอ จริงๆอันนี้เดี๋ยวมันก็คงมีอันที่มันดีกว่านี้มาเนาะ รออันนี้ก่อน อันนั้นไว้เอากระดูกนอกนะ ได้ค้อนมา แล้วเราก็ไปดูกันนี้กันดีกว่าเดี๋ยวนะเจอปลายอย่างนี้
别挡在我面，沧海无边无际，不如我带你去转转。
อ๋อ สองแดงละ
别挡在我面前。
踏云逐月，千鹤随风。
别挡在我面前，除非你想变成焦炭。
อัพได้เหรอไม่ได้ จะทำแล้วลืมละ หูแล้วหน้าเดี๋ยว หูแล้วหน้าผมไปไหนละหูแล้วหน้า นี่อันนี้
一笑倾城，
ปูนะฮะ
再笑倾国。
โอ้เอาอีกนิดเดียว4ดาว ไปลุยต่อ
能来到这里，你
七宝，聚力。
电威龙怒。
ปื๊ด มา7ว่ะ มาอีก
流转吧，七宝光华。
迎击神龙的狂击。
มาแค่3เองว้ายตายเนี่ย80,000เยอะนะฮะ ถ้าตีไป90,000ใช้82,000วงเองถูกกว่าถูกไปเยอะเลย ถึงว่าถ้าเลเวลสูงๆแล้วนะ
七宝真言，
พอตีไป100,000ใช้ 82,000วง70,000วงหนึ่งมั้งหรือ
必胜。
电威龙怒。
82,000น่าจะ82,000 70,000วงหนึ่ง หรือ82,000 60,000วงหนึ่งลืมละน่าจะประมาณ82,000 70,000หนึ่งวงแหละ6หรือ7เนี่ยไม่น่าจะ ถูกกว่าใช้70,000ล้วนๆแล้วนะ แล้วทีละ120เราครบยังวะ
七宝，聚力。
ไม่ใช่ตีเกินนะตายห่าเลย โอ้โหได้50,000ปี เนี่ยถ้ามีใบคูณ2นะมึงเอ้ยวันนี้นี่กูรวยได้อีก100,000ปีเองละชัวร์แล้วเนี่ย โอ้ขาดอีก7อันพอดีอะ มาดู100,000ปีอันนี้ไม่มีสักวงเลยนะ
别挡一笑。
ได้ป่ะ100,000ปีสักวง ตีไปก็ไม่ถึง90,000แล้วมั้งเนี่ย โอ้พอดีเลยนี่หว่าถ้าเอา
一会儿不见。
อืม รอกูให้ใช้อีกแล้วอันเดียวพอไม่เอาละ
七宝，聚力。
电威龙怒。
ขอทีเดียว7เลย จะได้ไม่ต้องกดทีละนิดทีละนิด โอ้ย50,000ปีดีใจแล้วพอโอเค เนื้อมา3จบ <coughs> จบตู้ 1 2 3โอ้โหได้50,000ก็โอเค ถือว่าเกลือนะฮะเนี่ย แต่ได้อีกแสนปีมาหนึ่งก็โอเคละมันนานนะ <coughs> ต้องรอไปอีกเป็นเดือน2เดือนกว่าได้แต่ละชิ้นนะเนี่ย เนี่ยอันนี้ได้ถังข้าวมาอันนี้เนาะ เอานี้มาเยอะๆเลยชอบ จะได้สกินมาอันนึงเนาะ น้องดอกไม้ เอาไงดีท่านผู้ชม ผมมีงบอยู่ <coughs> มาอีก งบ1,000ไปลงวันอื่นบ้างก็ได้ มันมีแค่3วันเองเนาะ 1 2 3ก็น่าจะให้มาหลายวันหน่อย 1 2 3อีกทีนึง ไอ้เหี้ยได้ skin มาว่ะ โอเคคุ้มแล้วฮะ <coughs> ได้มา2 skin
南瓜都送你，
你想要糖果吗？
回家的路就不会黑了。
给你，给你，都给你。
น้องดอกไม้เราไม่มีชัวร์ๆเลย <coughs> หิวอยู่บ่ได้ เพื่อท่านผู้ชมนะฮะ แป๊บหนึ่ง 11เลยเหรอ แล้วเรามีพอหรือเปล่าล่ะไอ้นั้นอะไม่พออยู่ดี <coughs> มีปะ ไม่พอนะฮะอันนี้ เดี๋ยวได้แก่นกระดูกนะฮะ ผมจะเอาแก่นกระดูกอย่างเดียวเลย เรามีเพชรเยอะไม่เป็นไร มีงบเอาไปจะไปลงตัวอันนิ่งด้วยอันนิ่งจะมาละ เนี่ย ตัวหนึ่งอีก3แล้วก็อันนิ่ง ใช่ใช่ เฮ้ยได้ดาวมาว่ะ ตาเทพดาวนะฮะเดี๋ยวเราเอาไปใส่ตัว
别挡在我面前！
闪开，闪开！小爷要一飞冲天了！
没有废物的武魂。
ใส่กะโหลกลิงเลยอย่างนี้ เอาไปทำให้6ปี SP เนาะ กะโหลกลิง อันนี้ไว้ก่อน ไปลุย อ่ะเปิดไปแล้วเหรอ อ๋ออีกสัก10เนาะ ไปแล้วก็อาจจะหยุดก่อนนะ1 2 3เอ้ยได้แกนอีกอันละอย่าได้อีกสักหน่อย1 2 3เอ้ย50,000 ปีนะฮะ เดี๋ยวถ้าได้ skin น่ะถ้าได้ซ้ำมันจะได้เพชรอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่นะ ขอลองเอาให้มันได้เพชรเลย อ่ะเดี๋ยวไปลงวันอื่นบ้างเนาะ10 1ทดลองเนี่ยทดลอง1 2 3เอ้ย1 2 3อ่ะเฮ้ยคุ้มแล้วฮะโอเคโอเค อ้ายคุ้มละหรือจะแลกแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าห้าเนี้ยเอาไปย่อยก็ได้แค่ดาวเดียวเนาะถ้าคนมีครบ ทั้ง สี่สายแล้วอะเนาะไม่มีใครเอาอันนี้หรอก อันนี้แหละ โอเคคุ้มแล้วฮะ ไปตัวลุยต่อ โอ้โหย เอามาอีกสักแก่นหนึ่งดิ1 2 3 skin ก็ได้มาจะลองดู1 2 3โอ้โหเกลือนะฮะเกลือรัวๆ ไปการันตีเท่าไหร่เนี่ย50 60เหรอ ไปอีกสัก5อัน อุ้ยเราไปกดทำไมเนี่ย เดี๋ยวค่อยเล่นต่อวันอื่นเนาะหนึ่งสองสาม โอ้โหเฮียแค่ หมดไปเท่าไหร่อะ4-5 พันเพชร ต้องการแก่นนะแต่ได้ skin ด้วยโอเคแล้ว กับอันนี้เนาะ อันเนี้ย4 ดาวถือว่าคุ้มนะเล่น6-7 เดือนนี่ไม่เจอเลยนะฮะ มันคันว่ะเพชรมันเหลือเยอะมันคันหนึ่งสองสาม skin ซ้ำมาไม่มาอีกเหรอ โอ้โหเริ่มอันนี้เริ่มเจ็บจี๊ดแล้วนะ เราไปลงเยอะไม่ได้ ไปหนึ่งสองสาม เอ้ยได้ซ้ำมานะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจะลองขายดูว่าขายได้เท่าไหร่ ขายได้ โอเค โอเคขายได้เท่านี้เนาะ โอเคพอแล้วนะฮะ <coughs> วันนี้ ขายได้600เท่าไหร่นะเดี๋ยวย้อนไปดูในคลิปเนาะ <coughs> เขาได้แก่นกระดูกมา ได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย <coughs> มีโอกาสอยากได้ไส้กรอกมันไม่โผล่มาเลย หืย โอ้นี้3 อันเลยเหรออุ้ยคุ้มนะหนึ่ง <coughs> สอง เพราะว่าตอนแรกเราเปิดไปแล้วจำได้ต้นคลิปจำได้ไหมได้3โอ้โหค้อนมาเลย3 อันนะฮะ <coughs> คุ้มนะวันนี้ ใช้ไป4,000เพชรเนาะได้คืนมา600กว่าสี่ห้าพัน <coughs> สี่ห้าพันเพชร ได้อันนี้มาได้ไอ้กระดูกมาอีก3 ชิ้น <coughs> ได้นี่มา4ตัวมาอีกบาน <coughs> ตกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย107ได้ตั๋วมาเยอะอยู่นะ โอเคจะเทพเจ้าดอกไม้เลยเนี่ยยังไง โอ้โหชิบหาย อ๋อได้เป็นอ๋อโอเคให้อย่างนี้โอเคนะฮะ เอาค้อนก่อนละกันเดี๋ยวเอา อ๋อ อันนี้50,000 ปีก็คุ้มอยู่
闪开，闪开！
อัพจะยัง
小弟要一飞冲天了！
ใกล้ละจะเอาให้มันตันเลยอันเนี้ย
信徒。
โอเคนะครับผมวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ก็มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะอย่าลืมนะมันได้แค่100เดียวนะดูเช็คดูเรื่อยๆนะเวลาเล่นนะ ก็มีทั้งหมด3 วันเนาะ วันนี้วันแรกวันที่2วันที่3 ไม่มีใครเล่นเลยครับผมเนี่ยยังขึ้นค้างอยู่เลย มาได้ครบแล้ว2ตัว ถ้า เดี๋ยวนะ ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เหลืออีกกี่วันเนี่ยเหลืออีก1 2 3 4 4วัน 6 4 24 โอเค โอเคแพ็ค100กว่าพอละอันนี้ไม่เอา บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ชึบชึบ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะฮะ สวัสดีครับ